สวัสดีครับเกมมาโตกลับมาแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาพร้อมแบบของฟรีโหจบสงกรานต์กิจกรรมสงกรานต์เพิ่งจบกิจกรรมของฟรีใหม่ก็กำลังจะมาเลยนะครับ บอกเลยว่า มีตลอดเวลานะสำหรับกิจกรรมของฟรีใน Free Fire ก็จบไปแล้วช่วงสงกรานต์นะครับ ก็ใช้น้ำก็ไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นกิจกรรมหลังสงกรานต์แล้วจะเป็นธีมทะเลทรายนะก็คือ เจสี่น้ำหมดอดล้างตูดนะมา อยู่ในทะเลทรายกันดีกว่านะครับนอกจากตัวตัวของแจกฟรีเนี่ยกิจกรรมของช่วงทะเลทรายก็จะมีการปรับเปลี่ยนแผนที่บางส่วนด้วยนะครับ ให้กลายเป็นทะเลทรายนะฮะแล้วก็มีการแบบว่าตั้งบูธอาหารเนี้ยนะแล้วเยอะแยะมากมายลองไปเล่นดูกันได้นะครับ ก็มีการเปลี่ยน map แต่วันนี้ map เนี่ยมันยังไม่เข้าเกม นะในเซิร์ฟจริงก็เลยยังไม่ได้เปิดให้ดู เอาของฟรีมาให้ดูกันก่อนดีกว่านะโอเค ปั๊บแป๊บหนึ่ง ขอ เปิด ข้อมูลกันข้อมูล อ่าโอเคมา เริ่มได้แสงจะแสบตานิดนึงเพราะว่าต้องเปิดข้อมูลตัว กิจกรรมใหม่ นะ ใครที่แบบว่าส่องตาพี่อาจจะเห็นข้อข้อมูลเกม ปุ๊บนะ โอเคมาเริ่มที่กิจกรรมแรกก่อนดีกว่าครับกิจกรรมแรกเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ วันที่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  ไม่เลยว่าใครวะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดก็คือสงกรานต์เราจบยี่สิบใช่ไหมยี่สิบเอ็ดก็ขึ้นกิจกรรมใหม่เลยนะครับโอเคอยู่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อุ้ยก่อนจะไปสงกรานต์คลิปลงวันไหนเนี่ย คลิปนี้ลงวันที่ สิบหก ได้แหละตอนเย็นแล้วนะสิบหกตอนเย็นแล้วบอกว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะครับ มีแจกของดีมากๆที่ไม่เคยแจกใน Free Fire ให้ลองนะครับก็คือ แจก ปืนอัพเวลเป็นแบบเช่าให้ลองนะครับก็น้องแค่เข้ามาเล่นกับเพื่อนหนึ่งเกมนะครับวันแรกเนี่ยก็จะได้เลือกนะว่าจะเอา เอ เค มังกรฟ้านะครับหรือว่าเอาตัว เอ็ม พี ห้า เอ เค มังกรฟ้าหรือว่าตัว เอ็ม พี ห้า Infinity นะครับตัวนี้ เวล เจ็ดนะครับสิบวันเอ้ยกี่วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งวันไปลองเล่นได้นะครับแล้วก็วันต่อมาเนี่ยก็จะเป็น สกาเมกาโลดอนหรือ เอ เอ็น เก้าสี่ Evil Howler นะครับ Evil Howler เป็นตัวนี้ เอ่อ เอ เอ็น เก้าสี่ ตัวนี้วันนี้วันที่สองนะครับแปลว่าวันที่สามก็จะเป็นตัว Famas หรือว่า เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ก็ดีของกูเลยนะ Famas หนึ่งแปดแปดเจ็ด คือตัวนี้ นะแล้วก็ Famas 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 ตัวนี้นะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือตัว เอ่อโกซ่าหรือว่าซอง ยาวปลาดุก ซองยาวปลาดุกก็เป็นตัวนี้นี่หรือว่าปืนโกซ่าโกซ่าก็ตัวท็อปตัวนี้นะตัวนี้ อัตราการยิงสอง damage หนึ่ง ก็ เอาไปลองเล่นได้อย่างละวันนะแค่เข้ามาเล่นกับเพื่อนหนึ่งเกมนะความจริงเขาไม่ให้โปรโมทให้โปรโมทพรุ่งนี้แต่ว่าไม่เป็นไร โปรโมทก่อนหกชั่วโมงไม่เป็นไร โอเคต่อมาต่อมานะครับกิจกรรม กิจกรรมใหม่เริ่มวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมาบอกล่วงหน้านะครับอันแรกเลยก็คือ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่สี่นะครับก็จะเป็นกิจกรรมยาวๆหน่อยนะเข้ามา ล็อกอิน ก็จะได้ตัวภาพโปรไฟล์ภาพแบนเนอร์แล้วก็ได้เข็มกลัดตัวไอ้เข็มกลัดนี้ไม่ได้แจกมานานละมากมากมากแล้วนะครับ เข็มกลัดเข็มกลัดอยู่ไหนวะ นี่โปรไฟล์ เข็มกลัดจะเป็นตัวนี้แสงแห่งทะเลทราย นะครับอันนี้ แล้วก็ภาพโปรไฟล์ก็จะเป็น โปรไฟล์ อันนี้นะครับแบนเนอร์ หรือว่าภาพพื้นหลังก็จะเป็นตัวธีมคล้ายๆกันนี่แสงทะเลทรายแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากได้แบนเนอร์ตัวตึงอันนี้นะครับก็ต้องไปเล่นโหมด สี่ วี สี่ ให้ดาวถึงเท่าที่กำหนด นะ ของแต่ละอาทิตย์ก็ต้องเป็นแกนแบบ top ๆหน่อย โอเคนะครับต่อมาต่อมา ต่อมามีกิจกรรม แจกเขาเรียกว่าเป็น โทเค็น อีโว กลาง ก็คือเป็นโทเค็นอัพปืนนั่นเองอันนี้ก็ไม่เคยแจก นะครับเป็นครั้งแรกที่เอามาแจกโทเค็นอัพปืนคือโทเค็นตัวนี้เนี่ย น้องสามารถไปอัพปืนได้นะครับ สุดยอดบอกเลยว่า นานๆครั้งแรกที่จะมาแจกเลยโดยที่วิธีการแจกจะมีสองอันอันแรกคือเล่นเกม หลังจบเกมเนี่ยน้องจะมีโอกาสได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดโดดร่มหรือว่าโหมดทั่วไปนะก็ตาม น้องเล่นปุ๊บจบเกมก็มีโอกาสได้หนึ่งอันนะครับสูงสุดสามอันต่อวันมีเวลาให้เก็บห้าวันก็คือยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นน้องก็จะได้ไปสิบห้าอันสูงสุดที่กิจกรรมนี้ส่วนอีกกิจกรรมนึงจะเป็นกิจกรรมสังหารศัตรูวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าเหมือนกันนะเข้าไปสังหารศัตรู หนึ่งตัว ได้หนึ่งอันห้าตัวได้หนึ่งอันสิบตัวได้สองอันยี่สิบตัวได้สอง สามสิบตัวได้สามห้าสิบตัวได้สามแล้วก็เจ็ดสิบตัวได้สามรวมทั้งหมดก็ สิบห้าอันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องเล่นสองกิจกรรมนี้น้องจะได้โทเค็น อัพปืนไปสามสิบอันฟรีๆโอ้ สุดยอด นอกจากนั้นนะกิจกรรมสังหารศัตรูเนี่ยมันยังมีแจกปืนใหม่ด้วยนะครับเป็นแม็กเจ็ดแสงแห่งทะเลทราย ดีไซน์สวย เลยดีไซน์สวยเลย อย่าบอกนะว่าลืมแอปมา เอ๊ะเอ๊ะอ๋อไม่ลืมนี่ตัวนี้ ดีไซน์สวยเลยแสงแห่งทะเลทรายบวกระยะหนึ่งความเร็วการเคลื่อนที่หนึ่งลดแม่นยำหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือ ไอ้ที่สังหารศัตรูเมื่อกี้สังหารหนึ่งได้ห้าวันห้าได้ห้าวันสิบได้ห้าวันยี่สิบได้สิบวันสามสิบได้สิบวันห้าสิบได้สิบวันเจ็ดสิบได้สิบวันทั้งหมดมันจะได้สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ ห้าสิบห้าวันในกิจกรรมนี้นะครับน้องขาดอีกสี่สิบห้าวันเดี๋ยวมีอีกกิจกรรมหนึ่งแจกเกินเพราะฉะนั้นเล่นสองกิจกรรมจะได้ถาวรแน่นอนนะอันนี้คือกิจกรรม หนึ่ง สอง สาม ต่อมากิจกรรมต่อมานะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันนู้นน่ะจนถึงวันอัพแพดเดือนหน้ายาวๆไป นะ จะมีแจกบัตรสร้างห้องฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันก็คือตั้งแต่นี้ต่อไปน้องจะสร้างห้องฟรีเพราะว่า patch หน้าบอกเลย patch หน้าจะสร้างห้องฟรีนะครับทุกคนไม่ต้องใช้บัตรสร้างห้องแล้วใครอยากสร้างห้องเล่นไฮไลท์ใครอยากสร้างห้องเล่นกับ เพื่อนใครอยากสร้างห้องทำอะไร ที่ไม่ใช่พนันนะเข้าใจไหมไปสร้างฟรีได้นะครับก็สร้างฟรีเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็เลยเริ่มแจกให้ทดลองดูว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวเราจะมีให้สร้างห้องฟรีนะเพราะฉะนั้นแจกบัตรสร้างห้องฟรีทุกวันเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเล่นไปเลยอยากเล่นเท่าไหร่เล่นไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยว patch หน้าเนี่ยก็จะเปิดให้สร้างห้องฟรีทุกคนส่วนบัตรที่มันมีอยู่แล้ว ก็น่าจะหายไปนะครับแล้วก็อาจจะมีบัตรแบบใหม่เข้ามาซึ่งทำอะไรได้เดี๋ยวเราดูใน patch หน้านะครับนี่แจกบัตรสร้างห้องฟรีเล่นไปง่ายๆเข้ามาเล่นไม่ต้องเล่นเกมด้วยเข้ามา login รับ login รับเลย ต่อมาวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดนะครับก็มีกิจกรรมเข้ามาใช้ ไอ เอส โอ บล็อก damage นะครับ ห้าพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็จะได้ของเป็นตัว loadout ตัวตัวโคห้าใบแล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวกูวอ ใหม่ ของกิจกรรมนี้เป็นระดับสีอะไรวะ กูวออันนี้ระดับสีอะไรวะดูแบบ กูวอเป็นระดับสีฟ้า <coughs> กูวอตัวนี้ก็สวยดี สีของที่แจกช่วงนี้สวยนะเป็นสีขาวทองโคตรเท่ ไม่ค่อยเห็นของแจกสีขาวทองนะ เพราะมันสวย <coughs> นี่นะครับก็เป็นกัวตัวนี้ ไอซ์วอลแสงแห่งทะเลทรายสีขาวทองนะครับ กิจกรรมต่อมา วันเสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมนะครับเสาร์อาทิตย์แรกก็ วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับเล่น login ได้เงินนะครับเล่นสามสิบนาทีได้ตั๋วโกหกสิบนาทีได้ตั๋ว ฟ้าแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีได้ตั๋ว กล่องศพ กล่องศพนะเป็นระดับสีม่วง กล่องศพแสงแห่งทะเลทราย ตัวนี้นี่ กล่องสิ้นใจแสงแห่งทะเลทรายอันนี้ว่าเสาร์อาทิตย์แรกนะครับ อีกเสาร์อาทิตย์หนึ่งวันที่สามสี่นะครับ ก็ เล่นเหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีตอนนี้จะเปลี่ยนจะได้เป็นกระเป๋าแทน กระเป๋าระดับสีน่าเป็นสีทอง ใช่ไหมวะ ไม่ใช่สีม่วงเหรอ กระเป๋าม่วง ฮึบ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  นี่เป๋านี้ เป๋าแสงแห่งทะเลทรายอันนี้ก็เล็กๆดี นะเข้ากับชุดเข้ากับชุดเดี๋ยวชุดแจกเป็นอะไรอะไรเดี๋ยวไปให้ดู นะครับ ต่อมาต่อมา กิจกรรมต่อมา เริ่มวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สี่ อันนี้เข้ามาเล่นเกมเก็บโทเค็นครับ ล็อกอินได้หนึ่งโทเค็นเล่น หนึ่งเกมหนึ่งโทเค็นสามเกมสองโทเค็น ห้าเกมสามโทเค็นเล่นกับเพื่อนสามเกมอีกสามโทเค็นวันหนึ่งเราจะได้สิบโทเค็นนะครับแล้วก็เอามาแลกตัวชุดแสงแห่งทะเลทรายกับตะกี้มือปืนแม็กเซเว่นนะครับปืนแม็กเซเว่นแล้วใครที่พลาดกิจกรรมแรกไปเนี่ยรอบนี้ก็แลกได้ก็คือใช้สองโทเค็นในการแลกห้าวัน เพราะฉะนั้นน้องก็ใช้สี่สิบโทเค็นน้องก็ได้หมดเลยนะครับแบบถาวรหนึ่งร้อยวันก็จะกลายเป็นถาวรเนาะ อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ แจกชุดนะครับ ชุดรอบนี้จะเป็นชุดผู้หญิงนะแสงแห่งทะเลทรายระดับสีน่าจะสีม่วง ชุดระดับม่วงนี่มันเลื่อนไกลเหลือเกินอ้าวชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ระดับ Purple Plus นะครับ เป็นสายลับแสงแห่งทะเลทรายนะตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้าชิ้นด้วยกันนะหมุนให้ดูไกลๆไม่ หมุนให้ดูไกลๆ ไม่ นะชุดสีสวยเลย นะ part แรก part เสื้อคล้ายๆคล้ายๆดูนเลย part เสื้อใน <coughs> จะมีเอฟเฟกต์เป็นแบบ ทรายออกมากับอาระนั่นเองนะครับ แล้วก็ part ที่สองกางเกง ตัวนี้ part ที่สามรองเท้ารองเท้าธรรมดาไม่ค่อยมี part ที่สี่ เอ้ยหน้ากากเท่ว่ะ ผ้าปิดปากผู้หญิงเท่ว่ะ ใช้ได้ แล้วก็ทรงผม <coughs> ทรงผมก็ดูแบบฮารุฮารามีเครื่องประดับไอ้พี่ชอบหน้ากากวันนี้สวยนะครับห้าโทเค็นได้หัวเจ็ดโทเค็นหน้ากากห้าโทเค็นรองเท้าห้าโทเค็นกางเกงแล้วก็เจ็ดโทเค็นเสื้อนะครับก็ สะสมโทเค็นจากกิจกรรมที่เมื่อกี้บอกไปก็มารับได้ ได้หน้ากากสวยหน้ากากสวยแลกหน้ากากไว้เถอะอย่างอื่นไม่ชอบไม่เป็นไรพี่ว่าหน้ากากสมควรแลกไว้นะครับ ต่อมาอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับกิจกรรมสุดท้ายก็คือตัวกิจกรรม เข้ามาเล่นโหมด rank โดดร่มนะครับตั้งแต่วันที่สามสิบนะก่อน rank รีจนถึงวันที่สี่นะหลัง rank รีไปแล้วก็ เล่น อ่าหนึ่งเกมสามเกมห้าเกมสิบเกมสิบห้าเกมนะครับก็จะได้ตัว loadout แบบเยอะๆ ก็ได้ห้า ห้า สิบ สิบ สิบห้านะเพราะฉะนั้นวันหนึ่งอ๋อไม่ใช่วันหนึ่งอันนี้เล่นแบบยาวๆเพราะฉะนั้นน้องจะได้ loadout ไป โอ้สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าอันนะครับสี่สิบห้าอันก็ ถือว่า เยอะนะครับ ยังไม่หมดนะครับ มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือความจริงมันขึ้นไม่นานแล้วแหละ แต่ว่าเผื่อใครที่ไม่เห็นนะครับ ก็จะเป็นตัว มีใส่ชุดอยู่ไหม ไม่มีใส่ชุดอยู่ด้วย ไม่เป็นไร ตัวนี้ก็ได้ กิจกรรมเล่น สี่ วี สี่ นะครับ น่าจะเหลืออีกแค่ไม่กี่อาทิตย์แล้วนะครับ ตอนนี้ถึงวันที่เท่าไหร่ พี่ลงคลิปประมาณสิบหกใช่ปะโอ้มีอีกแค่สองรอบนะครับ ก็คือรอบก่อนวันที่ยี่สิบ แล้วก็รอบวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ใครที่อยากได้เสื้อกับภาพโปรไฟล์ภาพพื้นหลังที่ไม่มีแจกที่อื่นนะครับ เป็นของที่น้องต้องเล่นเก่งจริงๆนะ ถึงจะได้ก็คือตัวนี้ นี่ เป็น ซี เอส ก็คือ สี่ วี สี่ นี่โคตรเท่ เป็นเสื้อแชมเปี้ยนนะครับ แล้วก็มีภาพโปรไฟล์ภาพพื้นหลังด้วยนะครับ จะเป็นตัวนี้กับภาพพื้นหลังแบบอนิเมตนะ อันนี้น้องต้องเข้ามาเล่นเกมนะครับ เหลืออีกแค่สองรอบเท่านั้น เหลือแค่สองรอบเท่านั้นอยู่ไหนนี่ ไม่ใช่ ตัวนี้นะครับ สิบสี่ถึงยี่สิบ เอาสามร้อยดาว แล้วก็ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด เอากี่ดาวไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แต่น้องเป็นแบบ top top อะแกนน่ะ เอาจริงๆ แกนธรรมดาไม่ได้ต้องเป็นแกนแบบ top top อะถึงจะมีเสื้อตัวนี้นะครับก็
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
ใส่ไปขิงได้นะครับ
I'm the good boy.
ง่ายๆก็คือมันหายากกว่าเสื้อ rank Grand โปรไฟล์
Don't believe Shiro.
rank Grand อะเอา ง่ายๆ
When it comes to the Garcias,
ก็ไปเล่นกิจกรรมกันได้ นะครับ
I'm the good boy.
จบแล้วนะสำหรับของช่วงนี้โอ้นานเลยนะสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ตาม Facebook YouTube ไอ จี TikTok ด้วยก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า